นี่ก็สิบล้อวิ่งกันเยอะนะครับอ่าแถวเขื่อนนะครับพอดีว่างานก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็เลยมา วิ่งกันตรงนี้ซะเยอะเลยนะครับ รถใหม่เลยนะครับ ไม่รู้ถึงปีได้ยังนะครับคันนี้ ถ้าไม่ถึงก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม อันนี้ก็เรามาเยือนโครงการสร้างเขื่อนนะครับ ลำพญา มาอัปเดตงานหน่อยนะครับ อันนั้นก็ มีที่บ้านคนนะครับแถวตรงนั้น นี่ก็แกรื้อหมดแล้วนะครับตอนนี้เจ้าของแกออกไป อยู่ข้างนอกแล้วนะครับ ก็เลยทำการเคลียริ่งนะครับอ่าเรียบร้อยมาไม่ทันอีกนะครับตอนแกรื้อเศษปูนนะครับเศษบ้าน มาตอนนั้นก็ประมาณ น่าจะสัปดาห์กว่าๆนะครับตอนนั้นแกยังไม่ได้รื้อนะครับที่ผมมาตอนถ่ายที่โดแม็กนะครับ นี่ก็มาอีกทีนึงก็ไม่ทันแล้วแกรื้อเสร็จแล้วนะครับ มันไม่ให้เสร็จได้ยังไงนะครับรถเยอะขนาดนี้ สองวันก็น่าจะเสร็จแล้วถ้ารื้อจริงๆ อ่าโอเคตอนนี้มาอยู่กับสามสองสาม จี ซี นะครับอ่านี่ก็ KOMATSU นะครับ อืมเบอร์เจ็ดสิบสามนะครับอืม หลังสุดแกก็ถอย KOMATSU มานะครับของชินวร นี่ก็เมื่อกี้หนึ่งคิวกับ หนึ่งจุดสาม คิวนะครับอ่ามาดูใครไวกว่ากันนะครับตักเร็วกว่ากัน อันนี้ก็ให้ผมจะให้ดูเป็นคลิปๆก่อนนะครับอ่าพอดีว่ามุมมันไม่มีครับที่จะยืนถ่ายนะครับ ก็มาชมสามสองสาม จี ซี ก่อนนะครับอ่าประมาณสัก ดัมหนึ่งนะครับอ่าแกตักใส่ เดี๋ยวเราก็ไปชม KOMATSU อีกสักคลิปหนึ่ง อืม ก็ตักทรายนะครับอ่ารองพื้น ได้อยู่นะครับทรายนี้ อืม อืม เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนู้นครับอ่าที่แกขุดหินอยู่นะครับ เฉลี่ยเขาใช้กี่นาทีนะครับอ่าลอง ดูกันนะครับอ่าแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าใครเร็วกว่านะครับ ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ จะลมแรงหน่อยนะครับอาจจะได้เสียงลมนะครับ ที่มันอยู่ที่ร่มนะครับ โล่งเลยไม่มีอะไรนะครับลมก็เลยแรงนะครับ นี่ก็สิบล้อวิ่งกันเยอะนะครับอ่าแถวเขื่อนนะครับพอดีว่างานก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็เลยมา วิ่งกันตรงนี้ซะเยอะเลยนะครับ นี่ก็เริ่มอ่อนๆเลยนะครับแดดเมื่อกี้แรงมากเลย อืม อืม อันนี้อาจารย์ตุ้ยนะครับอืม โอเค เดี๋ยวไปชมKOMATSUกันนะครับเดี๋ยวผมจะหามุมหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ สองหนึ่งศูนย์นะครับอ่ะKOMATSU เมื่อกี้ชมแคทได้นะครับอ่ะมาดูกันนี้จะใช้เวลากี่นาทีนะครับ แต่อันนี้ต้อง บอกก่อนนะมุงกีแกหนึ่งคิวนะครับอ่าต่างจากอันนู้น ศูนย์จุดสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับอ่า โอ้แต่แกก็พยายามอุ้มใหญ่ๆอยู่นะครับ อืม นี่ รถใหม่เลยนะครับ ไม่รู้ถึงปีได้ยังนะครับคันนี้ ถ้าไม่ถึงก็เกือบๆแล้วนะครับ ประมาณ เก้าเดือนได้นะประมาณ หรือไม่ก็ถึงแล้วจำไม่ได้ตอนนั้นอาจารย์ตุ้ยบอกเลยนะตอนนั้น เก็บถอยโคมาสุมาจอดที่ บริษัทตอนนั้นก็ประมาณสามคันนะอาจจะไม่รู้จริงหรือเปล่าสามคันถ้าใครรู้ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะอยากรู้เหมือนกัน ไอตัว โคมาสุนะ ปี ซี สองหนึ่งศูนย์คันนี้กี่คันนะไปถอยมา โอ้ แม่ อันนี้มันเป็นอ่าดินนะครับอันนู้นเป็นทรายนะครับอ่าอุ้ม อันนี้มันจะติดกว่านะครับอุ้มใหญ่ๆกว่านะครับ อืมโอ้โห ไม่รู้กี่ไม่รู้กี่บุ้งกี่ได้แล้วแกใส่ อืม อืม โอ้ อืม อืม แล้วก็วิ่งทรายไปถมฝั่งนู้นนะอ่าพวกที่วิ่งดินนะอ่าไอตัวโคมัตสุนี่ก็ไป ไปเทตรงนู้นนะข้างหลังนู้นไปทิ้ง ไม่รู้แกไปถมทำทางว่าทำอะไรหรือเปล่านะครับ โอ้ อืม จริงๆน่าจะใส่บุ้งกีหนึ่งจุดสองนะครับ อีกบุ้งกีหนึ่งครับที่ทางโกมัตสุก็เขาก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวท็อปคันนี้ อืม อ่าโอเค ก็สี่นาทีนะครับก็ตัด แล้วก็เป็นอ่า สามหกหมดเลยนะครับอีซูซุทั้งนั้นเลยที่วิ่ง อืม อืม อ่าเดอะเฟอร์ โอเค เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ แล้วก็เคลียร์ขยะอยู่นะครับ